สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งการติดตาม เท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลาย ๆ เด้อครับ จังไดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับ
ด่วนเตือนฝนตกหนัก สิบเจ็ด จังหวัดวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องบ่าวกบพาม่วนชวนเก็บเห็ดวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สิบเจ็ด จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดจันทบุรี ตราด หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี นครพนม หนองคาย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก กำแพงเพชร ลำปาง แพร่ สุโขทัย พิจิตร และเพชรบูรณ์ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนัก หากมีข้อมูลเพิ่มเติม บ่าวกบจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ